โยโยโย คุณอยู่กับผม Stefan Heym ในรายการที่จะนำกระทู้พันทิปนะครับ มาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผม โดยกระทู้พันทิปที่ผมยกมาวันนี้นะครับ ถามว่ามีคำถามเกี่ยวกับสับสนทางเพศ ก็คือคุณเจ้าของกระทู้เนี่ยครับเขาบอกเขาชอบผู้ชายเป็นหลัก แต่เขามีชอบผู้หญิงอยู่บ้าง เขาเขาบอกว่าเขาอะชอบผู้หญิงแค่เฉพาะตอนที่ผู้หญิงมีเสียงน่ารัก หรือมีสิ่งดีๆในตัวของผู้หญิงคนนั้นนะครับ ทีนี้เขาก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นบุคคลสองบุคลิก เขาเลยถามว่าจริงๆเขาเป็นเพศอะไรกันแน่ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเวลาสวัสดีเนี่ยจะต้องสวัสดีครับหรือสวัสดีค่ะ อืม จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมไม่ค่อยสนับสนุนการแยกเพศเท่าไหร่นึกออกใช่ไหมครับ เอ่อ การที่คุณเป็นเกย์คุณก็คือผู้ชาย ที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้ชาย หรือการที่คุณเป็นกระเทยเนี่ยก็คือการที่คุณเป็นผู้ชายที่มีรสนิยมทางเพศชอบผู้ชายและชอบแต่งหญิง ถูกไหมครับ หรือแม้แต่การที่คุณเป็นทอมเอง คุณก็คือผู้หญิงที่มีรสนิยมมีรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้หญิง แต่ก็ชอบแต่งเป็นผู้ชาย ถูกไหมครับ อืม แต่คุณเข้าใจตรงนี้ก่อน การที่คุณจะเป็นอะไรอะครับ ก็เป็นไปเถอะครับ ไม่ต้องเรียกหรอกว่า เออ เป็นเกย์ เขาเป็นเกย์ เขาเป็นกระเทย จริงๆ เขาก็คือผู้ชายคนหนึ่งแหละ อืม เขาก็คือเพศที่คุณเห็นแหละ สมมุติว่าคุณเห็นทอม โอเค เขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงเหมือนกัน แค่นี้เองครับ อย่าไปสนใจครับ แค่ทำตามสิ่งที่คุณรู้สึกว่า เออ คุณชอบสิ่งนั้นมากกว่า ดีกว่า นะครับ แต่ที่ผมไม่เข้าใจเขา เอ่อ กระทู้นี้นิดนึงก็คือ ผมไม่รู้ว่า เอ่อ คุณเจ้าของกระทู้เนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ในความคิดผมนะ เป็น น่าจะเป็นผู้หญิง ซึ่ง ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณน่าจะพูดสวัสดีค่ะดีกว่า อืม เพราะว่ามันต้องเป็นการสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มันต้องเป็นการพูดตามเพศนะ ในมุมมองผมนะ ไม่ได้เหยียดไม่ได้อะไรนะ แต่ควรเป็นการพูดตาม ตามเพศของเรา ก็คือผมอะไม่เคย ไม่เคยเห็นใครที่สนิทกันแล้วพูดสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะ เช่นนะ เวลาผมไปหาเพื่อนอย่างเงี้ย ผมพูดว่า โยโย่ what's up นึกออกใช่ไหมครับ หรือ เอ้ย เป็นไงบ้างอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม ผมไม่เคยมาพูดว่าสวัสดีครับ อย่างเงี้ย หรือการที่ผม เอ่อ ไปหาญาติสนิทอย่างเงี้ย ผมอาจจะพูดว่า เออ สวัสดีเป็นไงบ้างอย่างเงี้ย ผมไม่มาพูดครับหรือค่ะ ถูกไหมครับ การที่ผมจะพูดครับหรือค่ะเนี่ย ต้องพูดกับคนที่ค่อนข้าง ค่อนข้างอาวุโสหน่อย หรือค่อนข้างไม่ ไม่สนิทกัน นึกออกใช่ไหมครับ อย่างเช่น เอ่อ ผมคุยกับหัวหน้า ผมพูดว่าสวัสดีครับหัวหน้า คุยลูกค้า ผมก็พูดว่าสวัสดีครับ ถูกไหมครับ อืม การที่ผม การที่เราจะพูดสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างทางการ ดังนั้นน่ะ เอ่อ ผมคิดว่าคุณพูดตามเพศของคุณดีกว่า ผมคิดว่าคุณเป็นผู้หญิง ดังนั้นคุณก็ควรพูดว่าสวัสดีค่ะ นึกออกใช่ไหมครับ อืม เอ่อ ยกตัวอย่างแล้วกัน เพื่อนผมอย่างเงี้ย ที่เป็นทอมอย่างเงี้ย เขาพูดกับหัวหน้าเขาพูดสวัสดีค่ะนะ อืม หลายๆคนที่ผมรู้จัก อ่า เป็นกระเทยก็ตามเขาพูดสวัสดีครับ อืม อยากให้คุณ ให้คุณ ให้คุณ เข้าใจตรงนี้หน่อย แต่คุณอาจจะชอบอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ว่านะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม นะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมก็อยากให้คุณทำตามใจตัวเองแหละ ไม่ต้องไปฟังใครมากหรอกครับ ไม่ต้องมาฟังผมก็ได้ นึกออกใช่ไหม แค่ทำตามใจของคุณเองนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็วันนี้ผมมีข้อคิดนิดนึงมาฝากไว้นะครับ เป็นของคุณออสการ์ไวล์ เขาพูดว่า be yourself everyone else is already taken เขาหมายถึงว่าเป็นตัวของคุณเองเถอะครับ เพราะว่าการเป็นตัวของคนอื่นน่ะ คนเขาเป็นกันไปหมดแล้ว นะครับ ถ้าไงวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ